ควายเกิดมาเป็นบุญค้ำนำทางไถดอกคาดไร่พี่น้องเอ้ยใช้ไถนาก็ได้ใช้ไถไร่ก็แฮ่งดี ตั้งแต่กี้บ่สะดวกสำบายหลาย ทั้งแม่ยิงทั้งพ่อชายคาดไถดอกดำกล้า จูงควายมาตั้งแต่เช้าเอาแฮงควายแต่เช้าตรู่บ่ได้นอนขดจิจูอยู่ในห้องดอกบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าใกล้3 เดือนพ่อขามา3 เดือนพ่อขี่งัวควาย3 ปีได้ลูกเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ บ้านชีเล็กนะครับผมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเห็นอยู่ข้างหลังบ่พี่น้อง <laughs> ใหญ่อีหลีใหญ่คักขนาดเลยมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อตุ๋ยนะครับสิพามาเบิ่งควายใหญ่มื้อนี้เรา บอกว่า เราสิแบ่งพี่แบ่งน้อยแบ่งพี่แบ่งน้องให้ไปพัฒนาต่อนะครับราคาจับต้องได้เลยเอาไปพอกับเจ้าของควายพ่อตุ๋ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อตุ๋ยมีกี่ตัวกี่รายการครับพ่อ
มีสัก8 รายการนี่แหละ
โอ้โหมี8 รายการเอาครับผมถือว่าจัดเต็มเลย
จัดเต็มจัดใหญ่เลย
ครับผมเอาดูขอดูรายการแรกเลยครับผมบัดที่นี่ควายตัวนี้เนี่ยมันเป็นควายสายไหนลูกใครเนี่ยพ่อเนี่ย
ลูกแก้วฟ้า
ครับผม
ลูกแก้วฟ้า แม่เดียวกับเขาดินเป็นน้องเขาดินมีศักดิ์เป็นน้องเขาดิน
อ๋อ น้องไส้เขาดิน
สายเขาดิน ฮะ
น้องไส้เจ้าเขาดินเป็นลูกของแก้วฟ้าอันนี้เป็นควายเผือกอายุได้กี่ปีพ่อเนี่ยตัวเนี้ย
อายุได้6 ปี
อายุได้6 ปีโอ้ยพี่น้องเบิ้งข้อทานี่ไปพาดบ่
เขาใหญ่7 นิ้วเลยนะเขาอะ
เขา7 นิ้วแหมสูงเท่าไหร่บัดนี้
สูง155ประกัน154
สูง155อายุได้6 ปีเป็นควายเผือกพี่น้องครับผมเป็นลูกเป็นน้องเจ้าเขาดินราคาที่เปิดแบ่ง
สูงยาว 99,000
99,000
99,000
99,000บัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้พ่อ
089
ครับ
863
ครับผม
0979
ครับ อันนี้เป็น
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง
ครับ
093
ครับ
256 6973
ครับผมอ่ะอันนี้คือช่องทางการติดต่อพี่น้องครับผมเอาให้มาเบิ้งคักๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ควายเผือกลูกของแก้วฟ้าอายุได้6 ปีให้พี่น้องเบิ้งความใหญ่บ่มีหม่องฟิวบ่มีหม่องตีเอาเพราะทีมงานยกกันจับหน้าดึงขึ้นใหญ่ๆให้พี่น้องเขาเบิ้งกันนะเอาพี่น้องเบิ้งเด้อครับเด้อครับผมเบิ้งความใหญ่ปุ้ยบ่ต้องสืบพี่น้องครับผมใหญ่แห้งอีหลีความสูง 150 กว่าครับผมความยาวก็ได้พี่น้องครับผมขันผู้ใดเคยเห็นเจ้าเขาดินอันนี้คือน้องไส้เจ้าเขาดินเด้อพี่น้องเด้อครับผมอายุได้6 ปีอย่างอื่นเต็มหมดทุกอย่างเล็บก็งามพี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งก็บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างดอกพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งตัวแท้เอารถควายตัวนี้พอตุ๋ยแล้วเปิดไว้ในราคา 99,000 เนาะพ่อเนาะ
99,000
99,000 เอาที่นี่ดึงไปทางพุ่นให้เบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะครับผมควายผูใหญ่พี่น้องครับผม ตอนนี้
หนาปึกไข่
ครับ ไข่เสมอ
ไข่เสมอ
โอ้ยไข่สวยงามมาก ท้ายใหญ่ครับผม
น้ำเชื้อดี
ครับ เอาเป็นว่าจั่งซี้พี่น้องครับผม ผู้ใดต้องการสายแก้วฟ้าอยากเอาไปรับจ้างผสมพันธุ์นะครับ ควายเผือกอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ผมราคาสามารถจับต้องได้ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดแนวเด้อพี่น้องเด้อครับผม เบิ่งความใหญ่ครับผม ได้สัดได้ส่วนเบิดควายผู้ตัวนี้ โอ้ ครับผม เอากระฝากไว้เลย เดี๋ยวให้ไปเบิ่งตัวต่อไปว่า เอาครับผม มาเบิ่งรายการที่สอง อันนี้ละ ขอรายละเอียดหน่อยพ่อตุ๋ย ขอนะครับ ควายตัวเนี้ย
เป็นสายดาวซีพี
เอาครับผม สูงเท่าไหร่พ่อ สูงเท่าไหร่ควายตัว
144 ประกัน 143
ครับผม โอ้ สถานะตอนนี้ท้องหรือไม่ท้อง
ตอนนี้ผสมได้ 20 วัน ผสมควายเผือกไอ้แก้วฟ้านี่แหละ
อ๋อ ผสมตัวเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ผสมควายเผือกตัวเมื่อกี้ ทับตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผม ป๊าด ผมคือจังละหวีผมเนี่ยเนาะ หนาแล้ว <laughs> งามงาม สูง 144 ทีนี้เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อยู่ในท้องเนี่ย
อยู่ในท้องเป็นลูกตัวที่สาม
ตัวที่สาม อ๋อ เอาราคาพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ดี
เอาไปเลย ตอนเนี้ยป่วยกันเลยไปบายพาสหัวใจ บอลลูนหัวใจมานี่ จะขายออกไปนี่
ครับ
47,000
47,000
47,000
แหม พี่น้องครับผม อันนี้ลูกดาวซีพี พอดีพ่อตุ๋ยลาวบ่ค่อยสบายพี่น้องครับผม ลาวก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเลี้ยง ลาวสิแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้สูง 144 รับประกันไว้ 143 นะครับผม หน้าสวยงามมากเลยพี่น้องครับผม เอาดึงหน้าลงจักหน่อยครับผม เอาเบิ่งท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พวกเรา ความงามนี่บ่ต้องสืบ โอ้ย ครับผม คักขนาด ผมก็งาม เงาหูก็ดี เอาบัดที่นี่ให้เบิ่งด้านข้าง เบิ่งกันนะบัดนี้ เบิ่งด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหม่องฟิวส่ำกันกับลูกโป่ง เบิ่งความหนาพี่น้อง ป๊าด ลาวหนาคักอีหลี บ่มีหม่องฟิว บรรทัดหลัง หลังไหมครับ หลังไหม
ว่ามา ที่นอนโตโต้ไหม ที่นอนโตโต้อะ
ที่นอนโตโต้ว่าซั่นว่า มันคักขนาดแล้วพี่น้อง เอ้ย หลังครับ เทน้ำลงไปขังเลย เต็ม ควายตัวนี้เต็มคักอีหลีครับผม บัดที่นี่ให้มาเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผม หางพี่น้องครับผม
หางลากดินนะรอด
ส่ำกันกับ ส่ำกันกับหางนกยูง หาง <laughs> ป๊าด หางฮอดขี้ดินเลย ควายตัวเนี้ย เบิ่งโลดพุ่นน่ะ
ขายราคาเนื้อได้เนี่ย
ป๊าด
ขายราคาเนื้อเลยเนี่ย
ลาวตีขาย พ่อตุ๋ยลาวตีขายราคาเนื้อพี่น้อง ควายตัวนี้สะออนมากเลย
ซื้อมา 160,000 เนี่ย
ซื้อมา 160,000 ปะโถ กำไรเครื่องต่อเครื่องแล้วตัวนี้
ผม
กำไรผู้ซื้อ
ผมป่วยก็เลยจะขายออกนะ
อ๋อ ครับผม พ่อตุ๋ยลาวบ่สบายแล้วก็เลยแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาออกนะครับผม ควายตัวนี้ 47,000 แม่พี่น้องครับผม 47,000 นะครับ อายุได้ประมาณ โอ้ ได้ลูกตัวที่สามนะครับผม ใช่ ได้ลูกตัวที่สาม หางลากขี้ดิน ความหนานี่บ่ต้องสืบพี่น้องครับผม ได้พี่น้องเฮาได้เบิ่งด้านท้ายแล้วเนาะ ได้เบิ่งด้านข้างแล้ว ได้เบิ่งด้านหน้าเนาะพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าความงามความหนานี่ควายตัวนี้ยกให้เลยพี่น้องครับ สายดาวซีพีนี่ครับผม ความสูงก็รับประกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อครับผม พวกน่ะ ซ้ำหมูเด้งอีหลีเด้พี่น้องครับผมเบิ้งคักๆเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้หนาบรรทัดหลังก็ถือว่าคักเลยพุ่นนะ หลังเป๋เล็บเสบเลยพี่น้องครับผมได้สัดได้ส่วนเบิดเลยควายตัวนี้เนาะครับผมความ
ขายราคาเนื้อก็ได้ราคานี้แหละ
ครับความยาวก็ได้นะครับผมความยาวหนาเขาลำคิงได้เหมือนเลยพี่น้องครับผมอยากฝากพี่ฝากน้องเข้าไว้ควายตัวนี้นาซื้อนาขายเป็นควายสายดาวซีพีราคาที่พ่อตุ๋ยเราเปิดไว้47,000 สะอ่อนพ่อเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนหางครับผมโอ้ยคักขนาดเลยควายตัวนี้ราคาพ่อตุ๋ยเปิดไว้47,000เด้อพี่น้องเด้อเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับผม เอาครับผมว่าเบิ้งอีกแบรนด์หนึ่งพี่น้องครับผมควายตัวนี้สูงคักอีหลีสูง146รับประกัน145เนาะพ่อตุ๋ยเนาะ
ครับครับ
ครับผม บัดทีนี้สถานะตอนนี้
ตอนนี้ขึ้น2 ครั้งแล้ว
ครับ ยังบ่ทันได้ทับ
ยังไม่ได้ทับมันทับไม่ทัน
ครับ ครับทับบ่ทันบ่ได้ปล่อยใส่ควายผู
ใช่
ครับ บัดที่นี่ราคา
ราคา 35,000 ไปเลยซื้อมา 150,000 55,000
แม่ ซื้อมาเท่าไหร่ก่อน
155,000ติดท้องมา
แม่ ครับผมซื้อมา155,000
155,000
บัดที่นี่สิขายพี่น้องครับผมตอนเราซื้อมาคือติดทองมาบัดที่นี่เราแยกลูกเราเอาลูกมันไว้เราสิแบ่งแต่แม่มันไปบัดนี้ครับผมในราคา
35,000
35,000แม่ <laughs> พี่น้องสวัสดีราคามื้อนี้ลดแลกแจกแถมเลยพี่น้องครับผมอันนี้มันเป็นควายสายอะไรนี่พ่อตุ๋ย
สาย อุทัย
ควายสายอุทัยได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ได้ลูกมา3 ตัวแล้ว
อ๋อตัวที่4 ไปเนาะครับเป็นควายสายอุทัยพี่น้องโอ้ยลักษณะโค้งสร้างพี่น้องครับผมใหญ่ขนาดเลยเอาดึงทางข้างไปให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะครับผมบัดนี้ครับผมมันใหญ่แห้งแต่ควายตัวนี้ 35,000 พอเลี้ยงผู้เม่งบ่เสือราคาเด้พี่น้องโอ้ยคักขนาดเลยอ๋อครับผมเนี่ยลูกแล่นไปแล่นมาอยู่เนี่ยแหละพี่น้องครับผมเป็นหยังเพราะว่าพอตุ๋ยเราบ่แบ่งลูกเพราะว่าเราสิเก็บลูกไว้ครับผมเราสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหนึ่งคือลูกกำลังกินนมนะครับผม
เนี่ยลูกมันน่ะลูก
แล้วก็ครับผมตอนนี้ก็ขาดน้ำเลี้ยงแล้วบอกง่ายๆเลยแต่ว่าความใหญ่ความสูงนี่โอ้อยากให้พี่น้องมาเอาไปพัฒนาต่อครับเป็นเสื้อสายของสายอุทัยโค้งสร้างดีโค้งสร้างไงเล็บก็งามเอาบัดที่นี่เบื้องด้านข้างเราให้เบื้องด้านท้ายเลยพี่น้องครับผมให้เบื้องด้านท้ายควายแม่นี่ตอนนี้บอกง่ายๆคือขายไปในราคาตีเป็นราคาเนื้อเนาะครับเนาะ
ครับครับ
จากราคา155,000ซื้อมาตอนนั้นคือติด ลูกติดทองลูกตัวเมื่อกี้นี่แหละครับติดทองมาแต่ว่าตอนนี้มือนี้แบ่งให้เก็บลูกไว้ซะให้ผู้ใดเอาแม่ไปพัฒนาต่อซะครับผมเพราะว่าพอตุ้ยสิบ่มีเวลาเบิ่งแล้วครับผมกับแบ่งพี่แบ่งน้องไปผู้ใดกำลังอยากได้ควายใหญ่ๆสูงๆจังสีเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้ 35,000เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งบัดนี้พี่น้องครับผมตัวนี้เห็นบอกว่าพ่อตุ้ยซื้อมาในราคา 250,000ครับผมความสูง 144นะครับผมอันนี้คือรับประกันไปเลย144สถานะท้องหรือไม่ท้องพ่อตุ้ยตอนนี้
สถานะผสมควายเผือกนี่แหละ
ผสมควายเผือกตัวเมื่อกี้นี่พอพันอยู่ในคอกนะครับลูกของเจ้าฟ้านั่นละไว้
ตัวลูกแก้วฟ้านี่แหละ สูง 155 ไอตัวสูง155
นะครับ ครับ ราคาป่ะเนี่ยเอาจากราคา 250,000พ่อตุ้ยเปิดไปเท่าไหร่นี่
45,000
ตัวนี้ 45,000 <laughs> แต่ละโตมื้อนี้เราขายแบบแบ่งให้พี่ให้น้องไปพัฒนาต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าป่วยเพราะว่าไม่สบาย
ครับพ่อตุ้ย
จะขายออก
เราบ่สบายแล้วเลยอยากเอาแบ่งออกให้หมดเลยนะครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาควายไปเลี้ยงนะครับผมในราคาลดแลกแจกแถมราคาบูชามาจากวัดให้โทรหาพ่อตุ๋ยทันทีเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปเลยพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่อยากเว้าหลายดอกพี่น้องครับผมเพราะว่าควายแต่ละโตอยู่นี่ มีแต่โตเด็ดๆเลยบัดที่นี่ตัวนี้เป็นสายอะไรพ่อเนี่ย
สายอุทัย
ตัวนี้สายอุทัยได้ลูกมาจากโตแล้ว
ได้ลูกมา3 ตัว
ได้ลูก3ตัวตัวที่4สิไป
ตัวที่ 4ไป
บาดพี่น้อง
แต่ว่าผสมไปแล้วมันน่าจะติดนะแต่ว่ามันยังไม่
ขัดโค้มโตมาบ่มีเหลือดอกครับผมโค้มโตกับพ่อพันธุ์อยู่ของนี่เด้อพี่น้องเด้อ
รอบ แยกลูกไปได้2 เดือนนี่
ครับผมเราอ๋อเพิ่งแยกลูก2 เดือน
ดูนมสินมยังไอ้นั่นอยู่นะ
อ๋อลูกที่บอกว่าเป็นลูกฟ้าประทานติใช่ตัวนี้ไหม
ไม่ ลูกเบิ้ม
อ๋อครับผมเราเพิ่งแยกลูกไปเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นควายสายอุทัยกับความสูง144เบื้องหน้าเขาลำคิงพี่น้องบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาควายอยู่นี่ของพ่อตุ้ยเราเบื้องเอิบบักเผาบัดนี้ให้เบื้องเอิบบักเผาเล็บงามเล็บใหญ่รับประกันตำหนิทุกรายการนะครับผมนี่เห็นว่าขายถึกๆบ่แม่นของมีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อเป็นของที่ว่าสีเศร้าเลี้ยงพ่อตุ้ยเราบ่สบาย
ใช่จะขายยกคอกไปนะ
สีแบ่งพี ครับผมสีแบ่งพีแบ่งน้องเอา
เพราะว่าไม่สบาย
ครับราคาขนาด
ไปบอลลูนหัวใจมาก็เลยจะ
ครับ
ขายออกเฉยๆ
เราไปบอลลูนหัวใจมาพี่น้องเราบ่มีเวลาเราดูแลยากเราบัดที่นี้เราสิแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับผมควายตัวนี้ท้ายบักใหญ่เลยได้เบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องแข้งเบื้องขาแล้วพี่น้องเหลือด้านท้ายเอาพอดึงมาทางพี่ให้กล้องเบื้องด้านท้ายให้พี่น้องเฮาเบื้องขาครับเบื้องกันนะราคาตัวนี้เปิดไว้
ใช่
45,000 ว่าติพ่อ
45,000 บาท
45,000 พี่น้องครับผม ความใหญ่พี่น้องครับผมเอาเป็นว่าอยากให้พี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายเอาไปเปิดราคาต่อนะครับนายห้อยหรือพี่น้องเขาสิเอาไปเลี้ยงนะครับควายตัวนี้ถือว่าได้สัตว์ได้ส่วนนะครับผมลูกตัวที่3ที่4ที่ไปวันนี้
ที่ 4ไป
ลูกมือนี้ขายตัวนี้ 45,000 เอาเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนใดก่อนเบอร์โทรศัพท์ตามที่หายไปมี2เบอร์ครับผมเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้เป็นลูกสาวดาวเหนือเป็นควายสาวยังบ่เคยผสมเลยความสูง 139นะครับผมเป็นลูกดาวเหนือเด้อพี่น้องเด้อราคาพ่อตุ้ยเปิดไว้เท่าไหร่พ่อเนี่ย
ราคา เปิดไว้ 42,000
ราคาเปิดไว้ 42,000 โอ้ยสะอ่อนราคาสะอ่อนความงามของควายพี่น้องครับผมอันนี้มีใบเป็นลูก
มีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดเป็นลูกดาวซีพี่ลูกอ๋อลูกดาวเหนือของแท้เลยลูกดาวเหนือของแท้เลยพี่น้องครับผมนี่
เป็นลูกดาวเหนือของแท้ ไม่มีจกตาของแท้เลยนี่
พี่น้องครับผมถ้าตรวจฮอด DNA แล้วว่าตัวนี้มีเอกสารครบข้อหนาข้อใหญ่หนางามเลยพี่น้องครับผม
ใช่
วะเอาครับผมให้พี่น้องเขาเบิ้งคักๆเลยเอาไล่เบิ้งเลยจากเบิ้งลำคิงให้พี่น้องกล้องสาดไปเลยเบิ้งลำคิงแล้วเบิ้งไทยเด้อครับผมเพราะว่าหางเกือบฮอดขี้ดินไทยใหญ่ไทยงามครับผมบรรทัดหลังตรงบ่มีหม่องฟิวบ่มีหม่องติครับผมควายอยู่นี่ถือว่าคักหนาทุกโตเลยพี่น้องอุ้ยครับผมสะอ่อนเด้อพี่น้องเด้อพวกอะความงามนี่ได้หมดเลยครับผม เบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ถือว่าเสื้อสายดีว่าง่ายๆเลยเอาครับผมให้เบิ้งลำคิงแล้วมาเบิ้งด้านหน้าให้พี่น้องเบิ้งคักๆให้สังเกตเอาเพราะว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นราคาถึกๆจังซี่ขันเบ้าไปหลายคือจังหน้าคว้าเกินจริงอยากให้พี่น้องเขามาเบิ้งตัวแท้น้ำกันนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้พ่อตุ๋ยรถแรกแจกแถมเพราะว่าเราบ่สบายพี่น้องครับผมเราอยากเอาออกให้หมดเลยนะครับบ่มีเวลาแล้วนะครับผมเราไปบอลลูนหัวใจมานะครับผมเราเลยอยากแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาอันนี้ราคาตะกอนซื้อมาเป็นแสนพี่น้องครับผม <laughs> มื้อนี้ขาย 42,000
ตัวนี้110,000ซื้อมาเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ซื้อมา110,000ขาย 42,000
จริงเรื่องจริงเลยไม่ได้
ครับ
จกตาเลยเนี่ย
42,000ใช่ไหมพ่อเนี่ย
43,000
เอา 43,000พี่น้องเบื้องหน้าเขาหัวโหนกตาสวยตางามเสื้อสายเขาดีว่าง่ายๆพี่น้องครับผมสมัยตะก้อนกับซีแมนอยู่ดอกคันว่ามีราคาบ่มีเงินแสนนี่จับของเขาเขาจะบ่ได้ดอก
ครับ ได้ผสมแล้ว
ครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดซื้อไปอยากได้พ่อพันธุ์แบบใดให้พี่น้องไปเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปทับเอาควายตัวนี้ถือว่าได้นะครับความสูง 139เป็นควายสาวยังบ่ทันได้เคยผสมมาจักเทื่อเพราะว่ามันขึ้นมาหลายเทื่อพอตุ้ยก็บ่ได้อยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเที่ยวไปเที่ยวมาเบิ่งบัดที่นี่ก็เลยจับสัตว์บ่ทันผสมบ่ทันบัดที่นี่มื้อนี้ก็เลยเอาโอกาสนี้แหละครับแบ่งพี่แบ่งน้องเขาเลยในราคา
ใช่
43,000 บาทโทรก่อนได้ก่อนเอาโอเคฝากไว้อีกตัวนึงเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการนึงพี่น้องครับผมมื้อนี้คือว่ามีแต่จัดมาแต่ควายงามเลย งัดคอกออกมาปล่อยเลยพี่น้องครับผมมื้อนี้ถือว่าคักอันนี้เป็นเสื้อสายผู้ใดครับพ่อตุ๋ย
บิ๊กอุทัย
อันนี้เป็นเสื้อสายเป็นลูกของบิ๊กอุทัยเหรอ
ใช่ลูกบิ๊กอุทัย
ลูกบิ๊กอุทัยอายุได้จักปีจักเดือนแล้ว
อายุได้ประมาณเกือบ3 ปีเนี่ยนะ
เอาเป็นควายสาวคือกัน
เป็นควายสาว
ทับหรือยัง
ยังไม่ได้ทับยังไม่ผสม
โอ้ยังบ่ทันได้ทับยังบ่ทันได้ผสม
นั่นละจับสัตว์ไม่แม่นนะ
บ่ได้อยู่คือกันกับตัวเมื่อกี้นี่
มัน ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเสียดายควายแม่เนาะบัดที่นี่เบิ่งเอิกบักเผา
ตัวนี้ก็ซื้อมา 120,000เนี่ยซื้อมา120,000
ตัวนี้ซื้อมา120,000
ฮะ
แหมพี่น้องเบิ่งเอิกบักเผาดูพี่น้องครับผมพูดอ่ะ
อกมะพร้าวซ้ำล้อ้รถยนต์นี่แหละ
โอ ย <laughs> ใหญ่คักอีหลีเด้พี่น้องควายงามๆแม่ป๊าดเสียดายนะครับผมขันแม่นตะกอนพี่น้องเอ้ยขันบ่มีเงินแสนนี่จับของเขาเจ้าบ่ได้อีหลีเด้นะครับผมความงามนี่ได้ราคาเปิดไว้เท่าไหร่นะพ่อตุ๋ย
45,000
ตัวนี้ 45,000ครับผมตัวนี้เปิดไว้ 45,000พี่น้องครับผมโอ้ยความงามขนาดบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาบ่ได้ท่าเขานะครับผมแต่ละตัวเอาแบบ
เขาว่าไม่ได้ทา
original เดิมๆเลย
เดิมๆเลยเดิมๆ
ครับผมแล้วก็ควายตัวนี้เป็นควายสามอ่องปองขาดำกำไรขาดขาพร้อมพี่น้องครับผมถือว่าเป็นอ่องแตกนะครับผม หนาใหญ่หนางามคือกันเอามาที่นี่เบิ้งลำชิงเมื่อกันนะมันหนาแห้งเลยเอาดึงให้เบิ้งลำชิงนะครับผมอ่ะครับ
ลูกพริกอุทัยลูกบิ๊กอุทัย
โอ
ของแท้เลยมีใบมีหลอด
้ ครับเอาเสื้อสายเขาดีพี่น้องครับผมอันนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยพ่อตุ้ยรับประกันว่ามีเอกสารมีใบมีหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อความยาวได้นะครับผมหนาเขางามนะครับเสื้อสายดีบรรทัดหลังตรงหลังแตกผมได้หมดพี่น้องเอาเป็นว่าสะอ่อนตั้งเรื่องราคานี่แหละครับคักขนาดเลยเอาไปเบิ้งด้านท้ายเบิ้งดูบัดนี้ครับผมควายงามๆใหญ่ๆยังสี่โดนๆจังว่าพ่อพี่น้องครับผมถือว่าซ้ำกันกับเบิ้งงานประกวดควายงามพี่น้องเว้ามือซื้อซะเมื่อเนี่ยขันมีการแต่งหน้าแต่งตาขัดผิวนี่ยืนไว้ทีละตัวนี่โอ้ยพี่น้องครับผมว่ามาผิดงานหมดเลยเว้ยเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องครับผมควายตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับกับความสูง100ที่รับประกันไว้140ครับผม
140ประกันเลย
สถานะตอนนี้คือยังบ่ทันได้ทับ เป็นควายสาวอายุสิเข้า3 ปีนะครับผมราคาที่พ่อตุ๋ยเปิดไว้ก็คือ 40,000 เท่าไหร่นะพ่อ
45,000
45,000 ครับผม 45,000 ครับผมตัวนี้ 45,000 เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาหรือจะเข้ามาชมตัวจริงก็ได้อยู่บ้านอะไรนะครับ
บ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กครับ ตำบล
หนองม่วง
ครับ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามมหาสารคามของแท้มหาแปลว่าใหญ่มื้อนี้ก็เลยว่ามีแต่ควายตัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับผมมันสิตื่นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นควายสายต่างนะครับผมเขาเรียกว่ามูลานะครับผมได้ลูก มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกใครพ่อตุ้ยเนี่ย
ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือ
มีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดครบ
ผสมอยู่นี่แหละ รับประกันสายเลือดพร้อม
ครับผม ความสูงได้พี่น้องหางลามควายตัวนี้นะครับ
ลูกยังไม่พอ2 เดือนนี่ยาวยาวจะ
อ๋อลูกเราสิมีหางขาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแม่นี่บ่มีเนาะ
แม่ก็หางขาว
อ๋อแม่ก็หางขาวอยู่คือตามธรรมชาติของเขาตามพันธุกรรมของเขาพี่น้องครับควายสายต่างอันนี้คือเลือดร้อยเด้อพี่น้องเด้ออาบน้ำขึ้นมาใหม่ๆขนบักชนิดติดโอ้ยเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ความสูงประมาณ147เอาเซ็นเซอร์เขายิ่งแต่ว่าบางเทื่อก็ได้45 47พี่น้องครับผมอยู่ตลอดเพราะว่าบัดที่นี่ราคาพ่อตุ้ยเปิดไว้หลายปานใดก่อนตัวนี้
เอา33,000ซะ
เอา33,000
ขายแบบ ไม่สบายนี่แหละขายจะขายยกคอกออกไป
แม่พี่น้องแต่ละตัวคักขนาดเลยแม่ลูกลูกโตผู้พี่น้องครับผม
ลูกดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือพร้อม มีใบครบเลยพี่น้องครับผมสะออนเบ้าซื้อๆซะตะก้อนนี่คันบ่มีเงินแสนก็ ขุง147 48นี่แต่บ่ได้เด้พี่น้องครับผมค่อยสายต่างกันเลย
ซื้อกับ ติดลูกมาตวงกับแสนกว่า
ซื้อมาแสนกว่า
101,000
แม่พี่น้องเราซื้อมา101,000
แต่ว่าลูกมันขายไปแล้วลูกขายไป 40,000 แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าขายลูกมันไปไปที่นี่ลูกตัวนี้ได้มาไหมลูกออกไหม
ผสมอยู่ ที่คอกนี่แหละ
อ๋ออันนี้เรามาผสมอยู่คอกเราเด้อพี่น้องเด้อรับประกันว่าเป็นลูกของดาวเหนือมีใบมีหลอดครบความสูงของแม่สูง147พี่น้องครับผมรับประกันไว้ประมาณนี้แหละแต่ว่าเราสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเพราะว่ากำลังให้ลูกกินนมนะครับควายตัวนี้รุ่นนี้บอกง่ายๆถ้าสูงเกินโตสูงเกินไว้อยู่แล้วพี่น้องครับผมความสูงนี่บ่ต้องสืบเอาราคาเปิดไว้33,000
33,000นี่ราคาเนื้อเลย
<laughs> โอ้ยสะออนพี่น้อง33,000กับควายโต
147เนี่ย
กับควายโตใหญ่ๆไหมเอาสะออนแห้งเอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้ตัวใดให้เขามาเบิ่งเขามาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกดาวเหนือของแท้นี่รับประกัน DNA ตรวจเลือดได้เลย
ครับผมให้พี่น้องมาเบิ่งมาเลือกเอารถพ่อเลี้ยงภูเม็งกับไปผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับ เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้รายการสุดท้ายพี่น้องครับผมเป้ยดำซ้ำกันครับขี่ท่านไฟควายตัวนี้เป็นสายต่างเนาะพ่อตุ้ย
สายต่าง
ความสูงเท่าไหร่ครับ
145ประกัน144
ครับผมเราได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ได้ลูกมาตัวในท้องตัวที่สอง
เอ้า ตัวในท้องตัวที่สองเองเหรอ
ใช่
โอ้
ฟ้าประทานผสมตัวมีหลอดมีใบพร้อม
โอ
ไอ้ไม่มีหลอดมีแต่ใบของบินบรบือนี่ถ้าไปถามได้
้ อ๋อเอาไปทับกับฟ้าประทานมาพี่น้องครับผม
ไปทับ ใช่ประกันจนติดเอา 30,000
ครับผมโค้มโตมาแล้วว่าเขาเจ้ารับประกันจนติด
โคมตัว
30,000 คาทับตอนนี้ติดแล้วท้องแล้วได้8 เดือน
8
7 เดือนหรือ8 เดือน
ได้10 เดือนแล้วเดือนหน้าวันที่11นี่ออกแล้ว
อ๋อได้10 เดือนแล้ว โอ้สิออกแล้วพี่น้องครับผมค่าทับ 30,000 ทับกับฟ้าประท่านทับจริงมามีใบนะครับโค้มโตมาบัดที่นี่ความสูงของแม่นี่รับประกันไว้144แล้วกันพี่น้องเป็นควายสายต่างได้ลูกมาตัวที่2สิไปเนาะครับเนาะ
ใช่
ครับผมตัวที่2ในท้องบัดที่นี่ราคาพอตุ้ยเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
82,000
82,000พี่น้องครับผมโอ้ยคักขนาด
ฟ้าประทานของแท้สายเลือดได้
ให้เบื้องด้านหน้าจักหน่อยให้เบื้องหน้าตรงๆเบื้องหน้าพี่น้องครับผมควายตัวนี้โค้งสางไงเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายต่างนะครับผม อันนี้มันเป็นเลือดร้อยไหมพ่อตุ๋ย
เลือดร้อย
อ๋อควายตัวนี้เป็นเลือดร้อยผสมกับฟ้าประท่านไว้พี่น้องครับผมสีออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อความหนาให้พี่น้องมาเบิ่งตัวแท้เลยพี่น้องครับผมยางออกมาอุกอุยอุกอุยออกมานี่ใหญ่คักอีหลีหลังกับเปเล็บเสบเลยพี่น้องควายตัวนี้หนาคักครับผมเบาพื้นหนานี่บ่มีหม่องฟิวไทยเอาเป็นว่าหางกะลามตัวนี้รับประกันหางดอกควายตัวนี้บัดหางบ่ดอก
หางไม่ดอกไม่ดอกรับประกัน
ครับผม หางบ่ดอกครับผมบัดที่นี่ด้านท้ายมันลั่นเหมือนแล้วพอเลี้ยงผู้เม่งก็เลยบ่อันนั้นปานใดพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าให้เบิ่งคร่าวๆตามที่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าลั่นเหมือนแล้วเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดกำลังสนใจอยู่ราคาที่พ่อตุ๋ยเปิดไว้คือ 80,000 เท่าไหร่นะพ่อ
82,000
ซื้อไปกินน่องเลยพี่น้องครับไปรุ่นเลยครับผมขันออกมาเป็นตัวเมียราคานี่บ่ต้องสืบลูกฟ้าประท่านตอนนี้กำลังมาแรง
ฟ้าลูกฟ้าประทานมีแต่แสนกว่า
ครับผม ครับแมนอยู่ดอกเพราะว่าตามที่เห็นพี่น้องครับผมตอนนี้
ที่เขาเปิดกันแสนกว่า
ครับราคาขันผู้ใดมีลูกฟ้าประท่านนี่ราคาแรงขนาดเลยก็สั่นก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ
แล้วตัวนี้ขาแข้งใหญ่เลย แล้วก็หนาไม่มีกระดูกไม่มีได้กระดูก
เต็มหมดเลย
เนื้อเต็มหมดเลยหลังก็เต็ม
ครับผม ครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้รถครับผมราคาสนใจตัวใดให้โทรมาคุยกับพ่อตุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์เรามี2เบอร์ตามที่ขึ้นให้ไว้ในรายการครับ
ของแท้เลยรับประกันไม่มีจกตา
ครับผม
อันนี้ของแท้เลยขายด้วยใจจริง
ขายบอกว่าขายเพราะว่าเราบ่สบายล่ะพี่น้องตามที่ว่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ราคาสามารถจับต้องได้ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดกำลังเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ผู้ใดได้เบิ่ง EP นี่คักขนาดพี่น้องครับผมแต่ละตัวมีแต่เสื้อสายดีๆมีแต่ควายงามๆมีแต่ควายหนาๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาหาพ่อตุ๋ยเรานะครับพ่อตุ๋ยมีอะไรจะฝากกับพี่น้องเราไหมครับ
ถ้าใครอยากได้พันธุกรรมดีๆนี่
ครับ
แล้วก็ของแท้เนี่ยผสมนี่ถ้าในห้อยขายนี่มันไม่ค่อยแน่นอนนะ
ครับ
เพราะว่าเขาซื้อมามันอันนี้ผสมอยู่ที่คอกเอง
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปผิดผิวหรอก
ครับ
ถ้าว่าเป็นตัวนี้กับตัวนี้ฟ้าประทานกับของแท้เลย
ครับ ครับ
ไม่มีจกตา
ถือว่าโอเค ถือว่าคักขนาดเลยพี่น้องครับผม ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมา มาคุยกัน มาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพ่อตุ๋ยนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ขอขอบคุณพ่อ ครับ ทีมงานครับผม ขอบคุณครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญคือฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าพี่น้องเฮาผู้ใดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ พี่น้องก็สิบ่พลาดนะครับ หลังจากที่กดติดตามแล้ว เวลาพ่อเลี้ยงภูเม็งลงคลิปใหม่ๆนะครับ EP ใหม่ๆ พี่น้องก็สิได้เห็นก่อนหมู่ สิได้ซื้อควายงามก่อนหมู่ เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม